สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแนะนำการบำรุงผมแบบว่าเชื่อมแกนนะคะ แบบแบบลึกเลยถึงเกล็ดผมเลยนะคะ ถึงแกนผมด้านในเลย เป็นการเชื่อมพันธะแกนผมนะคะ เชื่อมพันธะแกนผมเนี่ยมันจะมี ความ ความสปริงตัวของเส้นผม มันจะแข็งแรงมากขึ้น จากที่ผมเคยโดนน้ำแล้วเปื่อยยุ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะหายเลยทันทีในครั้งแรกนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำอ่ะ ลองมาทำดูนะคะ มันได้ผลจริงๆนะ การันตีได้เลย แล้วก็มีเปิดคอร์สให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเป็นคอร์สจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ ถ้ารายครั้งก็จะอยู่ที่ครั้งละแปดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นคอร์สจะอยู่คอร์สละ สามพัน นะคะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ แต่ละครั้งรายครั้งเนี่ยไม่จำกัดจำนวน เอ้ยไม่จำกัดเวลาว่าจะมาตอนไหน ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ให้อยู่ได้เรื่อยๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดูนะคะ โอโซนเราจะแรงมากนะคะ พร้อมกับความอุ่น ในความรู้สึกคือจะอุ่นนะคะ หนังศีรษะจะอุ่นแล้วก็สบาย บำรุงหนังศีรษะด้วยนะคะ อ่ะ สำคัญเลยตัวนี้มันช่วยเรื่องของรากผมด้วยนะคะ ทำให้รากผมแข็งแรง ใครที่ผมหลุดผมร่วงนะคะ ลองทำตัวนี้ดู ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ หรือใครที่เป็นเชื้อราบนหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะจริงๆ แล้วก็นวดสบายมากนี่เลย นี่เลยนะคะ